เมียช่างได้ค่ะ โอเค เอาแบบเลิศๆเนาะ พอดบนกันหกยามฝนตกทำคืนน้องนี่สะอื้นจนใจจึงหนาวหักในน้องคอยเดินหัวเอาให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่ลุ้นบ่นอกบ่เราพูดต่อตลอดรอรอเลี้ยวเบิ่งนวลทองเสียงชวนสู่ฟังใจแสนน้องนี่เอื้อนมองแงเลี้ยงเบิ่งแผ่นพื้นก้อนที่ฟังมันเสือไว้สารผู้ชายอ้อยคำอาจารย์จังแม่น้ำตาเอาสัญญาให้เอาคืน พ่อเปรตพ่อเปรต เตรียมตัวมาเอาพวกมาไล่เลยพ่อเปรต เจ้าภาพ เสียงดังต่ำดังต่ำดังตั้งละมาดังต่ำมาลงหูบังหัวกิ่งสานันเสียงดังตั้งมีมาลงหูบังหัวกิ่งสานันผู้ขยันไม่แดดอยู่หันก็เลยอยากสดใสหรือจะให้เป็นตัวใจตั้งใจเสียงว่าหลายนั่นละฮักฮักหลายมีไฟกับน้องก็ของน้องนักบอกของหอยของกันเดี๋ยวบอกให้น้ำเก่าห่วงหา เห็นบังไฟแสงของพันเก่าโอเค อยากหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละลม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 ที่ป่าดาทงทงละลอยลอยไปตกบังใจยาได้ลุกลงสักกายเที่ยวว่าเที่ยวจมลงอารมณ์บ่สมคำจาพักเบรกพักเบรก โอ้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  สาวเอาตัวยืนหัวยืนหัว เด็กพี่น้องเสิร์ฟปากว่าเด้อ ใจ ผมล้วนๆได้ใจอีนา แฟนก็เห็นแฟนของน้องคนเก่า เอ็งเอาเอามันหัวในใจน้ำหัวไหลไหลออกไหลยาวลงสีของน้อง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 สนุกแม่ส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจของน้องถูกใจทอบังไฟแสนจูให้ไปอยู่ตั้งใจของไอ้ตั้งหัวใจขาดโอยให้มันซ้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมใจ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพี่เจ้าภาพนะคะ บอกว่าขอเพลงแนวขอเพลงมาหัวหนุ่ม ขอบคุณมาลัยน้ำใจ กินเอาจริงใจได้ โอเค อาทิตย์ขึ้นก่อนใครสยามไม่เอาตามตามเมื่อนี้พระยามมาแสงอาทิตย์สองแม่น้ำพงไม่ได้มา สาวพงเมื่อนี้คนรักระยะตา คนแก่หน้าบ่เห็นมีทำไมย่อยก็สมน้องหา คำสัญญาบ่มีความหมายจังหน่อยให้มาสิฮักนะฮักตัวเอง ตัวให้คอย น้ำตาย้อยบ่เป็นเลือ เชื่อ ยืนไว้ตาบอกวิวยิ้มอาแสงขึ้นน้ำเด่นเด่นเนื้อหัวเท่ามาเข้าอยู่ใจนักน้องไว้มีไม่หวงแขนเอิ้นมาแฟนมางานเด้อค่ะคนมาหาน้ำตาย้อยหลังพี่ฟ้าหักลงมาสมดองหักแม่ ตาวันแดงหัวรักมาใหม่มาแต้มสดใส มองไหล น้ำตา ที่คนละเดียวได้เมื่อนี้อัพายถ่ายรูปบ่เป็น ใจว่ามันแน่นคือสีแต้มหามีไหมบางหน้าง่ายแทนอ้อใจเป็นชายหมดความอายคือบอกคือแสงความหักหมดแหงมันลาลอยทางใจภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งอยู่ห้องกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลูกสาวตั้งหัวใจตึงลูกสาวตั้งหัวใจตึงลางท้องนี้หนึ่งหนึ่งง่ายก็อยู่ทั้งผู้มันหัวจะมาเอาเราอ่อนยืนสักนั้นก็มีคนกว่ากันให้โลกเปิดดูยืนแกงคู่เจ้าปีมันสบายใจทำช้ำทำลงได้ โอเค ใจ เจ๊อาย ขอบคุณค่ะ อาจารย์ดนตรีเดี๋ยวขออนุญาต ประกาศแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะพอดีว่า มีประกาศนะคะจากด้านหลังเวทีเป็นทีมงานของน้องนุ่นเองนะคะพอดีว่าคุณพี่ พี่คนขับรถนะคะทำกระเป๋าตังค์หล่นหายนะคะน่าจะมีคนเก็บได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าเอาไปยังไงอะไรยังไงนะคะขออนุญาต มันมีตังค์อยู่ในนั้นแล้วก็มีพวกบัตร ATM บัตรประชาชน แล้วก็
คนเยอะมากนะครับ
บัตรใบขับขี่นะคะพี่น้อง
ผมซูมไม่ได้นะครับ
ขออนุญาตผู้ใดที่เก็บได้นะคะชื่อ
กล้องมันเปียกครับ
นายเอกพล
มือผมเปียกนะครับ
เดี๋ยวเด้อ
คุณกองโต
บัตรประชาชนนาย
มันแตะกล้องซูมไม่ได้ครับน้ำโดนน้ำครับ
เอกพล รัตนสุวรรณนะคะบ้านน้ำปีกตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะคนขับรถของน้องนุ่นเองเฮ็ดกระเป๋าตังค์หล่นหายผู้ใดเก็บได้ อย่าไปเงินเอาไปโหลดต้องเอากระเป๋าเงินขึ้นมาเอาบัตรขึ้นมานะคะพี่น้อง ขอแน่กันแล้วกันเพราะว่านั่งหา 3-4 รอบแล้วหาบ่เห็นผู้ใดเก็บไปได้เอามาคืนแน่เด้อบัตรประชาชนนายเอกพลรัตนสุวรรณนะคะขอบคุณมากๆเอาเดี๋ยวเราสนุกสนานกันต่ออาจารย์เพียวเข้าที่
มีคนป้อนขนม มีคนป้อนขนม ป้อนขนมยูทูบเบอร์
เอาวันนี้พาพี่น้องเฮาจวดเจ้ายาวต่อไปผลงานเพลง
ป้อนขอบคุณครับ
เฮ้ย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  โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสิรอใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิมาเอาเด้อ หล่อสำไดน้องเอาดอกว่าต้องมายองอายมีภรรยาในสู้หัวเขาเมียอายสินำบ่เอาผัวไผให้พี่เบาสายตาเชิญนายมาให้มา เยอะผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน มาเอา อายเด้อ มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจว่าใจว่าแล้วก็นอนนอนนอนแล้วว่ามันใจอย่ามาสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอย่าให้อีหลีมาเมียมีมาเลยสิทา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 เด้อ มาเอาไปป่า เมียมา ซึ่งพี่น้องซึ่ง เฮ้ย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  ขอบคุณค่ะ มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจมาใจมาแล้วก็นอนนอนนอนแล้วว่ามันใจอย่ามาสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากให้อีหลีมาเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เออ เอาไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี บางทีว่ามีคนเข้ามาเมียมาเมียมาก็ยินดีผู้อายใจแท้แม่นบ่นอสิกาเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ อายมีใจที่ทำตามเลยมาเมียมาเลยอย่ารอสามาเมียมาเลย ตกใจว่า มาเป็นผู้ใด ขาวจนพูนนี่นะ เริ่มสิว่าแต่อ้าวไม่ไผ่เหรอเนี่ย ขอบอกว่าแม่ที่ดีคือ